เพิ่นนี่
อืม อันนี้เสียอ้ายติ
เสียไปลั่น <laughs> เสียเพิ่นนี่
อืม เสียพญลั่น มาอีกบ่ล่ะ
มาแต๊กแต๊กตัวตัว
มาแตกๆอยู่
แต๊กสามเที่ย
อืม
ห้วย กูบอกเลขกูเลขกูมันสิบ่ออกเลขล่างบ่บัดนี้ว่าซั่นเนาะ
เออ
มันเป็นเลขล่างบ่หกศูนย์นี่กับ
อืม
ห้าสี่บอกกูฝันว่ากูได้เต่ากูไปสวนกูได้เต่าอีหลีว่าซั่นเนาะ
อ่า เอาเอาบัดนี้ สวัสดีเด้อพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อยนต์ค่ะ เออ กับเลขอะให้ไว้ล่ะ เป็นจั่งใด
โอ้ยเรียกตัวให้ไว้มิฝันว่าเขาเจ้าเอิ้นถามอยู่ดิ
อืม
ถือแล้วเลขมึงถือแล้วเลขมึงว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่ามาดิจักมันไผเอิ้นตัวบ่เห็นตู
เขาเจ้าว่า อืม อืม
เอ้าถือตัวเลขกูเลยว่าจังซี่
จ้า
เลขกูถือตัว
โอ๊ย ก็มาดีใจแท้พี่น้อง
ถือทั้งสามตัวเป็นต้นว่าซั่นว่า
อืม
ยายไทยมาถามอีกดิเมื่อวานนี่ห้วยให้เพิ่นอยู่ตัวว่าซั่นดอก
ติ อัน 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 ผู้ใดก็มาถาม
ครูไทยครูไทยไปไปหาเพิ่นเมื่อวานเนี่ย
ติ อืม เพิ่นเลยถามว่าได้เลขบ่ติ
เจ้าของเจ้าของจักรยานนี่มึงบ่เงินค่าจักรยานให้กู
อืม
มึงต้องบอกเลขกูถือว่าซั่นมันว่า
อืม <chuckles>
เราคนหูบ่ดีปานใดสิ
เออ
ครูไทย
อืม
เจ้าผัวเพิ่น
จ้าอันอัน ก่อน ก่อนหน้านั้นเจ้าว่า อั่น อ้ายมาอยู่ว่าติ
มาอยู่ตัว
อืม
มาอยู่วังเมื่อก่อนนี่ล่ะวนมาเมื่อคืนนี่นี่เมื่อก่อนนี่
จ้า มามื้อก่อน
มามือฝันพอดี
อืม
ฝันแล้วก็ไปสอนละสอนทั้งพี่ที่ว่าทั้งพวงไป
ค่ะ
ตักบาตรแล้วแรกฝันว่าได้เต่าเลยได้เต่าอีหลีแหม
อืม
พวกจับเต่าขึ้นมาบ่เคยหามันเอาหางออกมาจักเที่ยแหม
อืม ค่ะ
มีมีตัวนี้จับเต่าขึ้นมาหางแดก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 ออกมาแหม
อื ม
เฮ็ดคือเฮ็ดหยอกคนนี่แหม
อืม
บัดนี้ก็ปล่อยลงสิปล่อยลงดินก็เหี่ยว
อ้าว
จับที่ถุงเขียวนี่มัดปากไว้แล้ว
มันตัวใหญ่บ่
ตัวซ้ำนี่ล่ะ
อื
บนตรงน้อยนี่
ม มันเต่าพันธุ์อิหยังคือมี คือมีหาง
เยอะจังว่า
รึมันมีหางซุตัวบ่
มีหางกูตูดิแต่ว่าเฮาจับมานี่ตัวตูมันสิหด
ติ มันมันสิออกบ่ว่าติ
มันสิหดทนหัวหดทนหาง
อืม
มันกูจู้เข้าไปหมด
จ้ะ
แต่งูเหลี่ยมนี่กล้ากินมันติตะกี้
อืม เออ อันความฝันโค้งสุดท้ายเนาะ สองมกราคมหกเก้า เอาเว้าความฝันเพิ่นฟังอีก
ฝันว่าที่แรกมือแรกขึ้นก่อนนี่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าไปตัดไม้อยู่ค่าไปตัดไม้ร่วม
ค่ะ
ตัดแล้วหกร้อย
อืม ฝันที่แรก
ไม่ไปฝันที่แรกเลยไปยืมเงินมันยืมเงินก็ได้หกร้อยยืมยืมเงินยายหนูนี่ละ
อ้าว <chuckles> ติ
อืม
เออ
ยายหนูเลยว่าสูสิไปนำเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นว่าก็บ่เห็นตัวหมู่นั่นดอกว่าหมู่สิไปนำมัน
อืม
จักมันไผดอก ก็เลยว่า สู้ไปอยู่บ่ตันละหกร้อยที่ว่าซั่นไปว่าซั่นใครก็อยู่ซื่อๆว่าซั่นเขาว่า
จ้ะ จ้ะ
บ่มีแนวเฮ็ดดีว่าซั่นโอ้ยกูก็มีเฮ็ดคือกันก็เลยว่า
อืม
บัดนี้เลยว่าจังซี่บัดนี้เลยว่าห้วยคันตันละหกร้อยสู้เอาทุนขึ้นมาให้กูนี่ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
แต่บ่ยายหนูเว้าดิบัดนี้จักมันผู้ใดเว้า
อืม ในความจริงผั้นเลยมายืมเงินนำยายหนู
เอ้ยยืมเงินนำยายหนู
ก็ได้หกร้อยอีหลี
ก็ได้หกร้อยยายหนูเลยว่าตันละหกร้อยสู้ไปนำเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นว่า
<chuckles> อะฮะ เออ
บัดเอาเงินคืนเพิ่นบ่แม่นยายหนูบัดนี้
จ้ะ
สิเอาเงินไปคืนนั่น
ค่ะ
กูสิคืนผู้ใดล่ะวะ
อืม
คืนก่อนนี่ได้ฝันว่าได้เต่านั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าไปสอนหอย
เว้า เว้าให้เพิ่นฟังอีกแหน่ อัน อันได้เต่านี่
บัดนี้ได้สอนบัดฝันว่าได้เต่าเลยไปสอนได้ได้เต่าอีหลีบัดนี้ได้เต่าแล้วแล้วก็คิดว่าจะมาเฮ็ดกินได้เต่า
อืม
ฝันดิ
ค่ะ
แต่ไปสอนคือกันยามมื้อเช้า
ค่ะ
ไปสอนในความฝันนั่นว่าได้เต่าเลยปั่นจักรยานไปนะเลยขี่ไปคุยไปทางใดดีเนาะว่าเลยไปฮอดหันฮอดนายเฮียนรอเฮียนยายแดง
อืม ค่ะ
เลยกลับขึ้นไป ไปทางพี่บัดนี้
อืม
มันเต่าตัวนี้มันเป็นจั่งใดเลยโอ้ยบักหอยได้หน่วยใหญ่เยอะๆนะเลยตักขึ้นไปบาทแรกดึงขึ้นมาแหมเอ้าเต่าตัวนี้ว่ะ
อืม
จับเต่ามันกูจูอยู่ที่อยู่ในหวิงแต่ว่าเวลาเขาจับขึ้นมามันไม่แกงหางไง
ค่ะ อืม
กูจับเต่าเป็นร้อยๆสองร้อยตัวกูได้เต่ามามันบ่เคยเอาหางออกมาจังซี่นะว่า
อืม
หัวก็บ่ออกมาว่ามีแต่หดเข้ามีแต่ดุงเข้าหมดทุกแนวว่าซั่นดอกอันนี้เต่าตัวนี้มันคือเป็นจังซี่วะมันคือในความฝันกูแท้วะมันสิบ่ออกหาสีบ่เลขนี่วะมันเป็นเลขล่างตัวนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ อืม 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 อืม
เลยจับขึ้นมา
จับมามันหั้นแกว่งหาง
จับมามันแกงหางล้อมันจับใส่ถุงเขียวที่บัดมัดปาก
อืม ค่ะ
มัดปากถุงเขียวว่ากูไปนำกันนะว่าไปตักสอนไปสอนมาอีกมันคิดพ่อกูปล่อยมึงเก่าก็น่ามึงบอกเลขกูเด้อว่าซั่นดอกบอกเลขกูให้มันถูกเด้อว่าเฮ้ยมัน
อืม
บ่ฝันอีกที่บัดนี้
อืม
คือมันฝันเกี่ยวกับมือเลยเตียวเป็นหา
ค่ะ
หาสี่บ่ฮะ
อืม
เต่านี่เป็นหาสี่แม่น
ก็จับขึ้นมาได้เต่าว่าติ
อืมแต่แต่ว่าบัดมาไปเมื่อวานนี้ยายไทยเลยถามครูไทยเลยถามว่าได้เลขตัวใดซื้อจักรยานกูบ่ทันให้เงินกูเดะว่าซั่นว่าให้กูถูกเลขเด้อว่าซั่นว่า
อืม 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 อืม
บ่ให้ซื้อเอาโลดบ่ทันนั่นก็บ่ได้บอกผู้ใดดอกก็บอกหาก็บอกนี่แหล้วเพราะว่าบ่ทันเอาเงินให้ค่าจักรยานเลาว่าซั่นดอก
ค่ะ อืม
ซื้อรถเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นดอกมีผู้เอิ้นถามอยู่เดะว่า
อืม อืม ค่ะ แต่บอกที่แรกเนาะ
ก็บอกที่แรก
แต่บอกที่แรกเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็
ยังโตเก่าอยู่ตัวนี้
โอ้ยถูกเก่านั่นแหล้ว
อืม พี่น้องเพิ่นบอกที่แรกเจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเพิ่นจื่อได้อยู่นี่
ว้าย ยาย ยายไทยว่า ยาย ยายไทยว่าโอ้
กับหกเจ็ดแปดนี่ ตัวเดียวกันล่ะวะ
ยายไทยเลยว่าโอ้พอดีแล้วกูให้ค่าจักรยานมึงพอดีกันกูถูกเลข
อืม
ซื้อไว้แหน่หมดสุดๆซื้อไว้แหน่จักยี่สิบบาทว่าซั่นดอก
<laughs>
เพิ่นเลยโง่ถามผัวเพิ่นโตดเป็นใดหือว่าซั่นเพิ่นเคยเล่นไฮโลนะ
อืม เออ
บ่เคยเล่นเลขจักเที่ย
อัน อันที่แรกนี่ฝันว่า อั่น อั่น ได้เงินก่อนเนาะ
แม่น
ได้เงินแล้วเลย หรือว่าไปยืมเงินติ
อันเงินหกร้อย
ไปยืมเงินหกร้อย
เงินหกร้อยสิไปตัดไม้
สิไปตัดไม้
อืม
อืม
ยืมมันยืมเงินยายหนู
อืม
ยายหนูเลยว่าสู้ไปนำเพิ่นอยู่ติตันละหกร้อยติว่าซั่นว่า
อืม
เขาก็เลยว่าไปก็ไปตัวว่าซั่นไปอยู่ไปอยู่เขาว่า
จ้ะ ฝันที่แรก
อันที่แรกแต่บ่เห็นโตผู้ที่ไปนำดอกจักเป็นจั่งใด
อืม อื ม หัง หังซัว หัง หังว่าสิไปนำ
ยังว่าสิไปนำตันละหกร้อยเด้สู้ไปอยู่บ่ว่าซั่นว่ายายหนูว่า
อืม
ยืมมันยืมเงินยายหนูนั่นแหละ
อืม
ได้หกร้อยพอดี
อืม ค่ะ แต่มาฝันเที่ยสองนี่ฝันว่าได้เต่าเนาะ
ฝันว่าได้เต่าเลยไปสอนก็ได้เต่าอีหลี
ก็ได้เต่าอีหลี
แม่นมัน
ได้เต่ามีหางบ่ อันละอันไปสอนอีหลีนี่
เต่ามีหางแล้วบัดนี้ยังว่าออกหางมาจับเต่ามาบ่เคยเห็นมีหางจักเที่ยนะบ่เคยโผล่หางมากูเบิ่งจักเที่ยนะ
เอ่อ อื ม
แต่ไฟจุดแท้ๆยังบ่ออกหางยังบ่ไต่อยู่ว่าซั่น
หางก็เลยเป็นห้าอยู่เดะเนาะ
โผล่หางมาประมาณนี่ล่ะ
อืม อืม
นิ้วอันนี่ล่ะ
พ่อก็เลยว่าได้เต่านี่ อันในความฝันว่าได้เต่า บัดไป ไปสอนอีหลีก็ได้เต่า
สอน ได้เต่าบาทแรกลงสอนที่แรก
เอ้า มันคือจั่งฝันเป็นจริงแท้หิเนี่ย
แล้วลงบาทแรกแล้วฝันว่าหมู่เจ้ามาก็ยังมาอยู่
อื ม มื้อใดฝันว่าหมู่ข้อยมา
ฝันเมื่อคืนนี่
เด้ ฝันว่าหมู่ข้อยมา
แม่น
อ้าว เจ้ามีเซนส์เนาะ อืม
เป็นจั่งใดบ่เป็นนอนดีจ้อยดีล่ะ
อืม
นอนหลับตะเว็นพู้น
โอ้ ฝันพอมีเส้นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยฝันตึงมันสิดีอยู่ดอกเพราะว่า
เอาเสียงเพลงขึ้นอีกแล้ว
อันอีน้องควายเอานมไปให้หลาน
อืม
นมกับขนมเด้อว่าซั่นว่า
จ้า
ห่วยว่ากูคือบ่ได้กินนมจักเที่ยวันนี้บ่ถูกเลขสิหยองว่าซั่นดอก
เออ
บอกเว้ากับหลาน
ค่ะ
ถูกเลขคักๆตัวนี้
ให้ถูกตัวเนาะให้ถูกให้เข้าจ้ะ เลขอะ ให้เพิ่นโชคดีใส่ปีใหม่นั่นตั่วเนาะ
เจ็ดแปดเก้ากูขี่จักรยานไปไสคนอื่นถามกูบ่มีนะคนธรรมดาอื่นถามกูในความฝันกูตัวนี้ว่า
อืม
ฝันเลขออกแล้วเด้อว่าซั่นเลขออกตัวใดล่ะวะเจ้าซื้อตัวใดว่าซั่นว่าเลขออกโอ้ยกูซื้อเจ็ดแปดเก้าแล้วกูซื้อเลยว่าจังซี่
อืม
ในความฝันแหมคิด
อืม
ก็คิดว่าสิซื้ออยู่ดิเก็บเงินไว้จะซื้อจักยี่สิบบาทก็น่าว่า
ค่าเที่ยโชคดีใส่ปีใหม่ว่าติ
แม่น
อืม ก็บัดนี้ฝันว่าจับเต่านี่ก็เลยตีห้าสี่เนาะพอตีห้าสี่โตเดียวโคโลนี่แม่นบ่
ห้าสี่ แม่น
คิดว่าเป็นหยังเป็นลางบ่
เป็นลาง
อืม โอ้ย เสียงเพลงขึ้นพี่น้องเอ้ย
พอดีเชียวหมดตัวน่ะ
อืม เอาก็ขอขอบคุณพ่อเด้อพี่น้อง
อืม
เสียงเพลงขึ้นสิขอสรุปนะคะ อ่ะ เป็นแนวทางพ่อเน้นตัวใดมักตัวใดค่ะวันนี้
เน้นก็เน้นนี่แหล้วตูเตเต้านี่แหล้ว
เออ ได้เต่าห้าสี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
มักคักคือตัวนี้เนาะ พ่อก็เว้าให้ฟังแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพ่อนะคะที่ให้
นี่เลขล่างเป็นเลขล่างเลขบนเดือนนี้ล่ะ
แนวทาง อืม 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 เสียงเพลงอ่ะอยู่ไกลๆแล้วล่ะ
ยายไทยว่าแม่นแล้วกูว่าซั่นว่ายายไทย
เพิ่นเคยถืกนำเจ้าอยู่บ่ เพิ่นซื้อว่า
บ่ยเพิ่นหาก็ไปถามมาถามถามเมื่อวานนี่
เออ
ขี่จักรยานไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่
อืม โอ้ โทรศัพท์ก็มาพี่น้อง เอาขอบคุณพ่อเด้อสิขอสรุปเอาดอกแนวทางก็เลย
ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะ
ลำลำให้รวยรวยเป็นล้านสองล้านสามล้านต่อไปเด้อสิรวยนำแหน่บัดนี้
แม่น จ้ะ อ่า จ้า สาธุ ค่ะ ก็ขอสรุปคลิปพอ พอยนนะคะ พี่น้อง พอยนเพิ่นก็ยังฝัน อ่า ไปในทรงเก่าอยู่ก็คือ เพิ่นก็ว่ามีคนเอิ้นถามในความรู้สึกของเพิ่นก็คือเจ็ดแปดเก้าอยู่คือเก่าพี่น้อง อันนี้ แต่ว่าก็เพิ่นก็มีความฝันอีกว่าเพิ่นสิไปยืมเงินคนไปตัดไม้นะคะ ไปยืมหกร้อยพี่น้อง แต่ พ่อตาลุกขึ้นมาเพิ่นก็ได้ยืมอีหลีนะคะ เพิ่นได้ยืมยายหนูอีหลีหกร้อยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้สอนความฝันไปแล้วนะคะ พี่น้อง ก็สรุปจ้อๆย่อๆนะคะ พี่น้อง ความฝันของพ่อก็คือได้เงินหกร้อยนั่นแหละค่ะพี่น้อง ได้เงินหกร้อยก็เลยตัดให้เป็นเลขหกศูนย์ศูนย์ศูนย์แต่ว่ากันให้เก้าศูนย์นำอยู่เด้อค่ะพี่น้องหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน เลขพอบ่หลายหางก็เลยกลับหัวให้นำเลย ส่วนมาฝันอีกเทียสองไปจับเต่าพี่น้อง ไปจับเต่าก็ได้จับอีหลี ตื่นขึ้นมาก็ไปสอนก็ได้เต่าอีหลีพะนะพี่น้องพ่อก็เลยตีห้าสี่ค่ะ ไปจับเต่าพ่อเลยตีห้าสี่นะคะพี่น้อง ก็เลยพ่อก็เลยเน้นๆตัวนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าพ่อว่าเป็นลางเด้อค่ะห้าสี่นี่เป็นลางเน้นๆตัวห้าสี่เจ็ดแปดเก้ากะเพิ่นเอาไว้ให้ตารอบแรกนะคะตาฝันต่องวดนะคะ พี่น้องอ้าวนี่ค่ะพี่น้องเลขพ่อยนต์โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่สองมกราคมหกเก้านะคะ โชคโชคมันหมานน้ำพอนะคะ พี่น้อง โชคดีใส่ปีใหม่ให้มีเงินค่ารถกลับบ้านค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ เน้นๆหาซีเด้อค่ะ แต่ว่าพอว่าเป็นลางนะคะเอาโชคโชคหมานหมานค่ะ ฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ สื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ